ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยรายการบอกเล่า 90 จากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย ผมดร.โรจนศักดิ แสงธศิวิไลเลขาธิการสมาคมนะครับวันนี้ เราหยิบยกประเด็นพูดคุยในสนทนาเรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่ง เราได้เชิญท่านพลอากาศตรีทูตปรีชาเลิศสันทัดว่า นะครับผู้สมัครเบอร์ 15 ที่ลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับมาพูดประเด็นในเรื่องของการมองอนาคตกรุงเทพมหานครครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ทูตครับครับผม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่าน
ก็ ยุ่งหน่อยครับช่วงนี้ <laughs> ต้องเตรียมการแล้วก็ต้องดำเนินการในด้านการหาเสียง ทั้งด้านออนไลน์ แล้วก็ด้านลงพื้นที่ครับผม
ครับ ก็วันนี้ผมอยากจะพูดคุยกับท่านในประเด็นที่สมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยสนใจในหลายๆประเด็นที่ท่านนำเสนอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมในเรื่องของการคูคลองสวยในเรื่องของสะพานลอยมีลิฟต์เรื่องของภาษาการสอนภาษา5ภาษาและก็เรื่องของบัตรเดียว20 บาทเนี่ย
ครับผม
นะฮะเดี๋ยวทางรายการเราจะขอเอาไล่เป็นประเด็นก่อนเอาเรื่องแรกเลยก่อนแล้วกันครับเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมนะฮะไม่ทราบว่าท่านพลอากาศตรีทูตปรีชาเนี่ยท่านมีนโยบายเรื่องนี้อย่างไรครับท่าน
ได้ครับ ครับผม ครับ ตัวการแก้ปัญหาน้ำท่วมนะครับ
ครับ
หลักใหญ่เราเนี่ยวิธีการของเราคือเราจะมองปัญหาแล้วก็แก้ตามแบบที่เขาเคยแก้กันมาแล้วครับ
คือ
หนึ่งก็คือในการแก้ระยะยาวเนี่ยเราจะแก้แบบที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ทำ ประการที่สองในระยะสั้นเนี่ย เราก็แก้ตามแบบที่มหาจำลองเคยทำสำเร็จมา ในระยะยาวการแก้ปัญหาด้วยวิธีการของเนเธอร์แลนด์นะครับ
ครับ
เราจะใช้ระบบสัมปทานครับ ก็คือเราจะจ้างวิศวกรชาวเนเธอร์แลนด์ ซึ่งมีประสบการณ์ในการทำเขื่อนป้องกันน้ำท่วมแล้วนะครับ มาทำให้โดยร่วมกับวิศวกรไทย และเงินของบริษัทที่มารับสัมปทานเนี่ยเขาจะมีเพียงพอในการดำเนินการสร้างเขื่อนล้อมรอบในกทม ด้วยวิธีการของเนเธอร์แลนด์ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วม นั่นในระยะยาวในการท่วมใหญ่ๆนะครับ ส่วนเวลาฝนตกมาในใจกลางกรุงเทพเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เวลาฝนตกในมากรุงเทพเนี่ยโดยปกติจะมีประมาณ 14 จุดที่น้ำท่วมขังเสมอเมื่อฝนตกลงมาใจกลางกรุงเทพ อันนี้ต้องใช้วิธีการของ ท่านมหาจำลองท่านพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับ วิธีการของท่านเนี่ยท่านจะลอกคลองลอกท่อเนี่ยเสมอเสมอ ท่านจะมีความขยันมากในการลอกท่อเพื่อไม่ให้ท่อทางต่างๆตัน
ครับ
และท่านก็จะคอยไปดูแลเอาใจใส่ ตัวจุดที่เป็นเครื่องสูบน้ำต่างๆนะครับท่านจะไปคอยเยี่ยมเยียน จุดที่สูบน้ำนะครับท่านจะมีข้าวสารเนี่ยครับคอยไปแจกเพราะกองทัพเนี่ยต้องเดินด้วยท้องครับ
ครับ
ท่านจะมีข้าวสารอาหารแห้งไปแจกตามจุดต่างๆเพราะเขาจะต้องคอยดูแลตลอดเพราะฉะนั้นต้องอาหารการกินนะครับต้องมีอย่างเพียงพอและก็มีขวัญกำลังใจเขาจะทำงานกันอย่างแข่งขันเพราะฉะนั้นสมัยท่านมหาจำลองเนี่ยครับ เวลาฝนตกไม่มากเนี่ยครับน้ำจะไม่ท่วมขังแล้วครับเพราะว่าจะ น้ำจะไหลไปตามท่อทางที่ได้ลอกไว้แล้วและก็เมื่อมากขึ้นนิดหน่อยตัวสูบน้ำก็จะช่วยสูบออกไปครับผม
คือประเด็นนี้เนี่ยผมจะเรียนถามท่านผู้สมัครเบอร์15เลยแล้วกันนะครับว่า
ครับผมครับ
ตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตใช้เป็นว่าเบอร์15เลยแล้วกันนะครับตรงนี้เรียนถามนิดนึงปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครมีจุดระบายน้ำจุดท่อใหญ่ถูกไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่มีทำอยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
ตรงนี้เราจะสานต่อไงตรงในที่ว่าท่านดูจากแบบตะกี้เราได้เห็นภาพจากบนจอถูกไหมฮะว่าที่อย่างเนเธอร์แลนด์เราทำ
ครับผมครับ
จุดบล็อกน้ำเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยท่านวางไว้ตรงนี้ว่าในกรุงเทพมหานครเหมาะที่สุดตรงจุดไหนครับ
มันจะเป็นสองอย่างนะครับก็คือเวลาน้ำเหนือมาจากทางเหนือเนี่ยครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองฝั่ง
เข้าศรีอยุธยามาเลยถึงด่านเขื่อนจบที่เขื่อนด่านพระราม6
ใช่ครับ ใช่ครับสองฝั่งเนี่ยสองฝั่งที่จะเข้าน้ำจะเข้ามาเนี่ย
ครับ
ทั้งฝั่งกรุงเทพเนี่ยต้องมีเขื่อนกั้น
ครับ
สูงเพียงพอไม่ให้น้ำเนี่ยล้นไหลเข้ามานะครับแล้วก็จุดที่
ครับ คล้ายฝักเวเหรอฮะโทษที
คือ floodway เนี่ยมันคือ
จุดพักน้ำเนี่ย
ตัวคลองต่างๆที่มันไหลมาจากทางเหนือเนี่ยครับ
ใช่ ครับ
ไหลมาเนี่ยครับอันนี้ต้องลอกตามที่มีพระราชดำริไว้สมัยร.9เนี่ยต้องลอกนะครับมันจะมีฝั่งนอกกรุงเทพใช่ครับนอกกรุงเทพเนี่ยประมาณ12คลองอันนี้ต้องลอกเอาไว้
เพิ่มโฟ ครับผม อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยกทมต้องไปประสานกับทางกรมชลในการลอกท่อทางลอก คลองต่างๆเนี่ย อันนั้นแหละครับมันจะเป็น floodway แล้วก็ท่านรับสั่งไว้อีกครับว่าต้องทะลุทะลวงถนนที่ไปขวางทางน้ำดูว่าจุดไหนที่ขวางทางน้ำแล้วก็ทำท่อให้เขาเพียงพอที่น้ำจะไหลไป
ครับ
นะครับอันนี้ส่วนหนึ่ง ส่วนตัวปากแม่น้ำซึ่งอันเนี้ยจะทำแบบตามรูปของเนเธอร์แลนด์นะครับที่จะต้องกั้นเวลา น้ำทะเลหนุนเข้ามาเนี่ยครับมันจะสามารถคำนวณในจุดในเวลาที่น้ำทะเลจะหนุนมาตัวนี้ครับจะเป็นตัวกันไว้
ตรงจุดนี้เนี่ย
ครับผม
เคยเห็นมีนโยบายเหมือนกันที่ทางกระทรวงคมนาคมก็จะทำในเรื่องของไอ้ตัวกั้น
ครับผม
เรื่องป้องกันน้ำท่วมถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่บริเวณแถวอ่าวไทยหรือไงถ้าจำไม่ผิดถูกไหมไอ้ตรงนี้มันเป็นโครงการที่คล้ายคลึงต่อเนื่องกันหรือเปล่าหรือว่าคนละจุดในการสกัดน้ำทะเลหนุน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ มันคล้ายคลึงกันครับจุดที่วางแผนกันไว้นะมันเป็นการ ป้องกันน้ำ ที่ละลายจากน้ำแข็งมาแล้วมันจะสูงขึ้นสูงขึ้น
ครับ
อันนั้นแหละครับเป็นการป้องกันในระยะยาวมากเลยใช่ครับใช่ครับ
เรื่องน้ำท่วมใหญ่ประเทศ ครับ
ทุกประเทศที่อยู่ใกล้ทะเลทุกเมืองที่อยู่ใกล้ทะเลเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นตอนนี้อย่างเนเธอร์แลนด์ก็ตามอังกฤษก็ตามอังกฤษเนี่ยถ้าในระยะเวลาปี 2050 นะครับน้ำจะท่วมลอนดอนเนี่ยประมาณเกือบทั้งหมดเป็นส่วนใหญ่ถ้าของเนเธอร์แลนด์เนี่ยครับจะท่วมประมาณ1 ใน 3
ครับ
อันนี้เขาวางแผนไว้แล้วครับว่าจะทำเขาจะดูว่า
งั้น
กั้นเขื่อนขนาดใหญ่เนี่ยจุดไหนบ้างของเรานั่นนะที่ได้วางแผนไว้ที่กั้นในอ่าวไทยนั่นแหละครับมันจะกั้นลักษณะนี้เพราะเป็นเขื่อนใหญ่
แล้วที่ของท่านกรุงเทพมหานครในช่วงไหนฮะพระประแดงหรือว่าไงฮะ
ตัวมันจะต้องรอบกรุงเทพก่อนแล้วก็ดูว่าจุด ในจังหวัดใกล้เคียงจุดไหนที่ต้องทำเราก็จะทำจุดนั้นแต่เน้นเนี่ยที่กทมก่อน ในกทมก่อนครับ
โอเคครับอ่ะมาโครงการที่สองที่ท่านได้ วางไว้ก็คือเรื่องของ คูคลองสวยถูกไหมพูดได้ทำนองว่าจากเดิมที่เราจะเห็นว่าของ
ใช่ครับใช่ครับ
กระทรวงที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยหน้าบ้านหน้ามองนะฮะ
ครับผม
น่าจะเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมถูกไหมฮะ
ครับผมครับ
ซึ่งจะตรงนี้เราจะเห็นที่คลองบริเวณตรงแถวลาดพร้าวถูกไหมฮะที่จะมีโครงการนี้โครงการดังกล่าวที่ขึ้นจากภาพเนี่ยคูคลองสวยในแบบเกาหลีเนี่ยตรงนี้ท่านมองที่จุดไหนฮะที่จะดำเนินการหรือสานต่อจากโครงการที่ดำเนินการอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม จริงๆเราทำทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเนี่ย1,682คลอง โดยแยกเป็นเฉพาะคลองนะครับ
ครับ
1,161 คลองที่เป็นคูเล็ก521คูทั้งฝั่งกรุงเทพและฝั่งธนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเน้นเริ่มแรกก็คือในจุดในย่านที่มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศมาเป็นอันดับแรกนะครับอันนั้นล่ะเริ่มทำไปแต่ว่าทำทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยเพราะว่าวิธีการนะครับเราจะใช้ระบบสัมปทานโดยจ้างบริษัทเกาหลีที่เขาทำคลองในเกาหลีใสมาแล้วเนี่ยครับมาทำให้เราและก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีถ่ายทอดความรู้อันนี้ให้กับบริษัทไทยสมมุติ 1,682 คลองนะง่ายที่สุดก็คือเราจ้างบริษัทมาเลย 1,682 บริษัทเนี่ยและก็มารับการถ่ายทอดและก็มีทีมที่จะไปควบคุม ในการให้บริษัทต่างๆเนี่ยทำให้สำเร็จตามแบบแผนของเกาหลีครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยเรียนถามนิดหนึ่งมันย้อนถึงอดีตกลับไปเนี่ยเราจะเห็นว่า
ครับผม
สมัยผู้ว่าท่านหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีบริเวณคลองแสนแสบถูกไหมเราก็จะมีจุดพักนะจุดพักน้ำถูกไหม
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คือพูดง่ายๆทำโรงกรองน้ำ
ครับผมครับ
ถูกไหมแล้วก็จะเสียตังค์ จำได้ไหมฮะมันจะมีโครงการหนึ่งผมไม่ขอเอ่ยนามอดีตผู้ว่าท่านนั้นนะ
ครับผมครับผมครับ
ฮะไอ้ตรงโครงการอย่างเงี้ยมันยังสืบเรื่องต่อกันได้ไหมฮะ เพราะปัจจุบันนี้เรามีทำอยู่แล้วที่ช่องนนทรีก็มี
ครับผมครับ
ถูกไหมที่ท่าดินแดงก็มีที่ดินแดงก็มี
ครับผม
ถูกไหมลงกองน้ำเพื่อที่จะปล่อยน้ำออกลงคลอง
ครับผม
เพราะโครงการของท่านที่มันมองว่าปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เรื่องของคูคลอง
ครับผม
น้ำมันจะใสหรือไม่ใส
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมตรงเนี้ยเรามีโครงการที่จะสานต่อจากตรงจุดนี้หรือเปล่าฮะเรียนถามนิดนึง
ใช่ครับ วิธีการนี้ต้องสานต่อครับที่สิ่งที่ทำไว้แล้วเนี่ย
ครับ
บริษัทเกาหลีก็จะมาดูและมาออกแบบว่าจะต้องทำเพิ่มเติมยังไงมากน้อยเท่าไหร่โดยเฉพาะตัว น้ำเสียที่จะต้องไปลงมาคูคลอง
ครับ
เนี่ยมิฉะนั้นแล้วเนี่ยทำน้ำใสแล้วเวลาน้ำเสียมาลงมันก็จะเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นต้องสกัดตั้งแต่ต้นเหตุก็คือต้องบำบัดสองฝั่งเนี่ยครับทำจุดบำบัดทั้งหมดไม่ให้น้ำเสียมีน้ำเสียมาลงเพราะอันนั้นคือจุดต้นเหตุที่ทำให้น้ำในคูคลองเนี่ยเน่าเสียครับอันนี้แหละครับต้องทำแล้วก็ต้องทำอย่างยั่งยืนเมื่อสวยแล้วเนี่ยเราก็จะมีเรือกอและจากทางใต้
ครับ อืม
มาเดินมาวิ่งในคูคลองที่สวยใสของเราเนี่ยเพื่อรับนักท่องเที่ยวครับ เราก็จะกลายเป็นเวนิสตะวันออกอย่างแท้จริงครับผม
นี่คือโครงการที่ท่านวางไว้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะโครงการต่อไปนะครับที่บอกว่าสะพานลอยมีลิฟต์เนี่ย นะครับโครงการนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ น่าสนใจก็อยากจะเรียนถามว่าเรื่องสะพานลอยมีลิฟต์บันไดเลื่อนเนี่ยตรงนี้สำหรับผู้สูงอายุหรือสำหรับผู้พิการเนี่ยตรงนี้เนี่ยโครงการนี้ ท่านคิดมาแล้วเรียนถามนิดว่า ในต่างประเทศมีดำเนินการไหมฮะจุดนี้
มีครับในต่างประเทศเนี่ยเขาจะดำเนินการ
จากที่ภาพเนี่ย
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น บันไดเลื่อน เป็นบันไดเลื่อนกันส่วนใหญ่ แต่ของเราเนี่ยก็จะดูความเหมาะสมว่าจุดไหนจะเป็นบันไดเลื่อนจุดไหนจะเป็นลิฟต์ตอนนี้ก็มีที่เป็น ลิฟต์เนี่ย ที่ พัทยาได้ทำไปแล้วฮะ
ครับ
หนึ่งแห่งของประเทศไทยก็จะทำที่พัทยาไปแต่ของเราถ้าจะเห็นลิฟต์นะก็จะเห็นตามที่ขึ้นตามสถานีรถไฟฟ้าจะมีลิฟต์ลงนะครับ
ครับ ครับ
อำนวยความสะดวกแต่ว่ามันยังไม่มีครบถ้วน ทั่วกทม ก็คือตัว ทางข้ามสะพานลอยทางข้ามเนี่ยที่ข้ามจุดต่างๆเนี่ยครับเพราะว่าเป็นที่ลำบากคนบางทีอายุ 80 ต้องข้ามอย่างเงี้ยหรือคนที่พิการหรือคนที่ป่วยที่บาดเจ็บทางด้านขาทางด้านเท้าเนี่ยครับมันก็จะเป็นที่ลำบาก มากครับอันนี้เราจะต้องอำนวยความสะดวกเพราะว่า รถลาเนี่ยมันก็ขวักไขว่กันมากมันจะเป็นอันตรายนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะทำทางลอดอุโมงค์ทางลอดใต้ถนนด้วยครับในจุดที่จำเป็น
ครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีเห็นอย่างที่จุฬาก็มี
ใช่ครับที่จุฬาทำ
แล้วก็ที่โรงเรียนช่องนนทรีก็มีมั้ง
ที่จุฬาแล้วก็ที่ใกล้ๆวัดพระแก้วเนี่ยเขาทำสวยเลย
ช่องนนทรี ครับ
ทำเป็นอุโมงค์มาสวยเลยก็คือเป็น แหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยแล้วจริงๆเนี่ยสามารถทำเป็นย่านธุรกิจขนาดย่อมๆได้อันนี้ครับผมจะทำ ในจุดที่สำคัญเนี่ยทั่วกทมเพื่อความปลอดภัยของผู้ข้ามถนนอันนี้ครับโดยวิธีการนะครับสัมปทานอีกเหมือนกันเราจะให้สัมปทานเขาเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของบริษัทสัมปทานเนี่ยต้อง คิดวิธีว่าคุณจะเก็บเงินที่มีรายได้จาก สิ่งที่สร้างเนี่ยได้ไงอย่างเช่นการโฆษณาหรือว่าร้านค้าที่จะเกิดขึ้นอันนี้ครับคุณต้องหาวิธีคุณต้องมีความเก่งกาจในด้านการตลาดอย่างเพียงพอคุณถึงจะมีรายได้เข้ามาอย่างเพียงพอครับผม
เรียนถามนิดนึงไอการสร้างสะพานลอยที่มีลิฟต์แล้วหรือจะมีอุโมงค์อะไรก็ตามตรงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าปัจจุบันกรุงเทพมหานครสะพานลอยมันก็มีสร้างไว้เยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ในขณะเดียวกันเราจะเห็นว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ ตามมักง่ายมักจะไม่ค่อยข้ามสะพานลอย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มักจะข้ามตามสมใจนึก
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยทางผู้สมัครเบอร์15คือท่านพลอากาศตรีทูตปรีชาเนี่ยท่านมีมองไหมว่า เรามีการ พิจารณาว่าตรงจุดไหนควรที่จะมีจุดสร้างลักษณะตรงนี้ที่มองไว้ฮะที่เป็นจุดเด่นเลยสมมติอย่างกรณีสวนจตุจักร
ครับผม
ถูกไหมฮะ
คือย่านที่มีชุมชนเยอะแล้ววิธีดูก็ไม่ยากนะครับดูย่านที่มีชุมชนที่คนข้ามเยอะเราจะสร้างตามจุดนั้นก่อนแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่มีผู้ขอร้องให้สร้างเพราะ จุดที่เขาแม้ว่าคนไม่มากก็ตามแต่ว่าเขามีผู้ป่วยหรือคนชราที่จำเป็นต้องข้ามนั้นนะเสมอเสมอเนี่ยเราก็จะทำให้เราก็จะทำให้ครับผม แต่คราวนี้ ตัวรายได้ตัวค่าโฆษณาเนี่ยมันก็จะน้อยนิดลงไปอันเนี้ยมันก็จะคอมโพไมระหว่าง ตัวบริษัทที่รับสัมปทานเนี่ยจะต้องเข้าใจจุดนี้แล้วก็ต้องคอมโพไมจุดนี้ว่าจุดที่ คนข้ามเยอะคนใช้เยอะเขาก็สามารถขายโฆษณาได้เยอะกับจุดที่ได้น้อยแต่จุดที่ได้น้อยก็ตามรถลานี่ก็จะไปมันก็จะมีการโฆษณาภายนอกสะพานลอยนี้ได้เราจะให้สิทธิ์กับเขาอันนี้ครับ
ประเด็นนี้ท่านมีเคยพูดคุยกับทางบริษัทที่จะเข้ามา turnkey หรือเปล่าว่ามันคุ้มไหมในเรื่องการก่อสร้างสะพานลอยหรืออะไรอย่างเงี้ยสัมปทานตัวนี้ฮะ
จริงๆแล้วความคุ้มมันเฉียดฉิวพอสมควรยกเว้นอย่างที่ผมเรียนว่าบริษัทที่เขาเก่งเขาสามารถ ทำการตลาดได้อย่างดีการหาโฆษณาเนี่ยมันจะต้องใช้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านนี้เขาจึงจะหาได้มิฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหมือนช่อง ทีวีต่างๆที่เขาไม่สามารถหาโฆษณามาให้ช่องเขาได้เขาก็จำเป็นต้องปิดตัวไปอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาตัวนี้แต่อย่างไรก็ตาม บริษัทที่ผมว่าเหล่านี้ครับ 2-3 บริษัทเขาจะมีความเชี่ยวชาญในการหาเงินด้วยวิธีอื่น ที่สำคัญก็คือเขาจะนำบริษัทเขาเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์เข้าตลาดหลักทรัพย์ไป
ครับ
แล้วเงินมันก็จะคืนมาพร้อมทุนพร้อมกำไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะตัว บริษัทที่ทำงานมันจะต้องโยงใยว่าบริษัทที่ใหญ่ที่รับงานใหญ่แล้วมารับสัมปทานอันนี้ต่อเนื่องไปด้วย มันจึงจะรวมแล้วก็ถัวเฉลี่ยกันครับ
อืม ก็คงต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ฟังจากท่านพูดแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจกับบางจุดโดยเฉพาะในเรื่องของการให้โอกาสอำนวยความสะดวกกับผู้สูงอายุหรือคนพิการ
ครับผม ใช่ครับตอนนี้ที่ขอนแก่นเขามีแผนไว้แล้วครับ
ถูกไหม ครับ
จังหวัดขอนแก่นเขาเตรียมสร้าง สะพานลอยพร้อมลิฟต์เนี่ย20 แห่งที่ขอนแก่นเพราะฉะนั้นกรุงเทพเราเนี่ย
อืม
<laughs> จะน้อยหน้าขอนแก่นเนี่ยไม่ได้ครับผม
ครับมาต่อไปโครงการเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องของสอน5ภาษาเนี่ย
ครับผม
มีความเป็นมาอย่างไรครับท่าน
คือส่วนใหญ่เนี่ย ผมเนี่ยจะได้รับ ประสบการณ์ได้รับคำบอกเล่าจากผู้รู้ต่างๆ ก็คือผมมีรู้จัก พรรคพวกกันที่เขามีลูกแล้วเลี้ยงอยู่ในยุโรปนะก็บอกว่าณเวลาเนี่ยทางยุโรปเนี่ยโรงเรียนอินเตอร์เขาไม่สอนแค่สองภาษาแบบบ้านเราแล้วนะเขาสอนอย่าง
มันน้อยเกินไปใช่ไหมบาลิกัวน้อยเกินไปแล้ว
ใช่เขาน้อยเกินไปใช่ครับเขาสอนอย่างต่ำ5ภาษา นี่สิ่งที่เขาพูดเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาพูดณเวลาปัจจุบันเขาพูดเมื่อ10 ปีที่แล้วว่า
ครับ
โรงเรียนอินเตอร์ของยุโรปนะเขาสอน5ภาษาแล้ว ไม่ใช่สอน2ภาษาแบบบ้านเราครับจึงเป็นที่มาที่ไปแต่ถามว่าเราจะทำยังไงล่ะค่าใช้จ่ายมันจะสูงโรงเรียนกทมเราก็ไม่ได้งบมากผมก็เลยคิดหาทางก็คือวิธีการเนี่ยเราจะส่งหนังสือเชิญไปยังสถานทูตต่างๆเนี่ยให้ส่ง
ครับ
ครูอาสามาเนี่ยครับสอน ในโรงเรียนกทม ทั้ง400กว่าโรงเรียนโดยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องไปทุกโรงเรียนนะครับเพราะสมัยนี้เนี่ย ไฮเทคโนโลยีแล้วครับเราสามารถทำออนไลน์สอนแล้วก็เวียนครูกันไปให้นักเรียนได้เจอครูจริงบ้างแต่ส่วนหนึ่งก็สอน ออนไลน์ด้วยครับเราใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย โดยธรรมชาติของเด็กนะครับเด็กเล็กๆตัวเล็กๆนะครับ
ครับครับ
เหมือนกับลูกคนเกาหลีลูกคนญี่ปุ่นนะ เขาเกิดมาเขาต้องพูดภาษาเกาหลีเป็นพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นพูดภาษาจีนนี่โดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยเราจะเน้นสอนที่เด็กๆถ้าเด็กโตแล้วจะเรียนยากหน่อยเราจะใช้ด้วยวิธีการที่เรียกว่า
อืม
Super Learning อันนี้ครับเป็นวิธีการของอเมริกาเราจะนำมาใช้เพื่อสอนเด็กโตที่เรียนรู้ได้ยากแต่ว่าเขาจะเรียนได้ง่ายขึ้น ก็คือวิธีการปรับสมองของเขาปรับขึ้นสมองให้เขาเรียนได้ง่ายครับผม
ครับ ครับอ่ะอีกโครงการสุดท้ายที่ท่านจะนำเสนอในเรื่องของรถไฟฟ้านะฮะ20 บาทตลอดสายใช่ไหมท่าน
ครับผม
มันมีโครงการนี้ก็เป็นเรื่องที่ หลายๆผู้สมัครก็ขายจุดเด่นตรงนี้เหมือนกัน
ครับผม
มันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับท่าน
เป็นไปได้สูงครับเพราะว่า
ครับ
สิ่งเนี้ย ไม่ได้เกิดจากผมที่คิดมาแต่ผมรู้มาแล้วเพราะสิ่งที่ผม ประสบมาที่ลอนดอนนะครับที่ลอนดอนเขาใช้งานนะฮะถ้าเราเห็นในภาพเนี่ย
ครับ
บัตรเขาจะใช้บัตรใบเดียวเนี่ยนะ
บัตรร่วม
บัตรร่วมในราคาเดียวเนี่ยครับ ราคาเดียวใช่ครับ
พูดง่ายๆรถรางเรือ
ใช่ครับรถรางเรือเนี่ยสามารถใช้บัตรร่วมกันโดยใช้บัตรใบเดียวนะครับที่ลอนดอนเขาใช้มา
ครับ อืม
ผมไป อยู่ที่ลอนดอนมาเนี่ยไปเรียนที่นั่นแล้วก็เรียนช่วงสั้นนะครับ เรียนเฉพาะแบบก็คือเครื่องฝึกบินจำลองของเครื่องบิน F-16 นะครับ แล้วอยู่ที่นั่นแล้วก็ได้ใช้จริงๆครับเราอยู่นอกเมืองนะครับ เราก็หยอด ตู้ มีบัตรออกมาแล้วก็เราก็นั่งรถไฟจากลอนดอนจากข้างนอกลอนดอนนะครับ50กิโลมาถึงข้างในลอนดอนก็เป็นเหมือนหัวลำโพงบ้านเราเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ลงรับใต้ดินเที่ยวได้ทั่วลอนดอนเลยด้วยบัตรใบเดียว
โอ้
เสียครั้งเดียวอย่างนี้ครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี
วิธีการเนี่ย เรามีบริษัทที่พร้อมและบริษัทนี้เขาเสนอเราเองนะครับเขาสามารถรวมทุกสายแล้วก็ทำบัตรใบเดียวในราคาที่ถูกได้20
ครับ
บาทนะครับผมถามเรียบร้อยแล้วครับว่าเขาสามารถทำได้เขาเรียกว่าพอมีกำไรแต่อย่างที่ว่าเขาจะนำบริษัทเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเงินก็จะได้มาเหมือนกับ ที่อีลอน มัสก์เขารวยอันดับหนึ่งของโลกเพราะว่าวิธีการ บริษัทเขาเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วหุ้นมันขึ้นครับ
ครับ
อีลอนมัสก์จึงรวยอันดับหนึ่งของโลกครับ
ก็ ครับเดี๋ยวในช่วงที่สองเราคงต้องมาคุยกันในเรื่องความเป็นไปได้ว่าจากที่โครงการที่เรานำเสนอมาตะกี้ที่ท่านผู้สมัครเบอร์15พลอากาศตรีทูตปรีชา
ครับผม
ท่านบอกว่ามันมีความเป็นได้ขนาดไหนในเมื่อผู้สมัครกทมเองผู้ว่าเนี่ย
ครับผม
จะต้องมีการนำเสนอให้กับทีมสกด้วย
ครับผมครับครับ
ในการเรื่องของการใช้อนุมัติเดี๋ยว ในช่วงสองเรามาพูดคุยในลงรายละเอียดตรงนี้ว่าความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับพักเบรกสักครู่ครับ